สับมาแล้วสัตว์อะไรที่คิด ในวันนี้ก็ธรรมดาสลู รถสมัย จะบอกว่าหน่อย แผ่นโอเค เดี๋ยวเราไปดูว่า เรามีอะไรมาให้นะอัปเดต บ้าน พื้น ระวัง อันนี้ทำไมรู้ชัด ไม่ชอบ ทำไมรู้ชัด มีด่านใหม่ด้วย เพราะว่าผมจะไปหนึ่งคน ผมจะไปโทรทัศน์ เฮ้ย ตอนนี้มันขนาดอัพโหลด อัปเดตสิไม่ใช่อัพโหลด ขนาดลำใหม่ จะไล่บ้านใหม่ด้วย อะไรนี่ โอ้โหใส่ใส่ข้างหน้า ใส่มันแปะไว้ ซึ่งอันนี้เป็นรถที่ ผี รถที่เสียโรบัต ผมซื้อมา โรบัตผม เท่าไหร่แล้วจะมีผมเพิ่งซื้ออาทิตย์ที่แล้ว ทำไมมันลอยได้อย่างนั้นล่ะ ทำไมมันลอยได้อย่างนั้นทุกคน แอป มีน้องๆจับเมมมาว่า พี่ ทำไมพี่ไม่เอาอาหารไปอ่ะ เอาเสื้อยนต์ไปเสื้อเดียว หม้อน้ำด้วย ทำไมไม่เอาเสื้อยนต์กับหม้อน้ำไปหลายๆเสื้อ แต่ว่าผมเข้าสอน สองชนิดก็ไม่รู้ แอปเปิ้ลเหรอ วันซ่าน มันจะทำไมแอปเปิ้ลผลที่มันมี สองอันอะ สิ่งที่ต้องทำในวันนี้คือ ได้จัดอะไรบ้าง ถ้าผลทราย มันจะใส่ได้ไหม มันบัด หน่อยแอปเปิ้ลไม่ตก ต้องทำแบบนี้เลยทุกคน เอา หลังทุก เฮ้ย ปีเห็นไหมอ่ะนอน เฮ้ย ว่าพี่เป็นเด็กเนาะ อยู่ซ้ำตอนหนึ่ง คอน เหมือนจักสาร ต้องถูใจดีด้วยนะทุกคน ถูอ้อนเลือน มีใส่ไฟแท้ มีน้องๆคนหนึ่งก็คอมเมนต์มาว่า ทำไมอันนี้นั่นไม่ได้อะทำไมสายสะโพกมันยาวออกมาแบบนี้อะพี่ มันไม่ได้ยาวหรอก ก็ตกลงไป ไฟอยู่แบบนี้ แต่ว่า สายโพกอยู่แบบนี้มันก็ไม่ได้ยาว แล้วก็สอนเทนเขาออกแบบมาแบบนี้ ก็เลื่อนเขา ไม่ใช่เลื่อนสอนเรา ผมว่าผมเอาน้ำมาเชิญก่อน ตอนทานก็มาไปไหม แต่ผมสายน้ำมันดีกว่า ดูเหลี่ยมผล ถือว่าคอมพิวเตอร์ผมมันเสีย ผมเลยซ่อนเอาโทรศัพท์มาเล่น เดี๋ยวครับ ผมว่าทุกคนน่าจะโอเคนะ น้ำมันเทิร์น้ำมันเร็วๆบ้านที ถ้าตัวสอนคอมพิวเตอร์มันมีอะไรเนี่ย เจ๊จะไม่ได้อะไรนะน้ำมันถอนผัน9 ลิตร ลืมไปว่าผลเท่าน้ำมันไปขาย ที่ผมว่าเอาล้อหรือว่าต้นท่าไปขายอะ ลืมไปว่ามี ต้นท่าขายได้ไหน ไปถอดล้อ ล้อยางแบนมีไหม ทุกคนว่ามีไหมอ่ะล้อบานยางแบนนะ ไม่ได้บานแบน ผิดคน ทนานนะผลยัง ไม่เสร็จสิ ผลเอาล้อต้นต้าเป็นสัก สายป่ะ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมาโถมาทอมาทอ ซวยซวยซวยซนซนซนแอปเปิ้ลมาสอซวยซนแอปเปิ้ลมาสอซวยซนเฮ้ เตะฟ้าไว้ซับเพลงนี้ แอปเปิ้ลมาสอซวยซน แต่ว่าผลว่าน้ำมันเคลื่อนอ่ะ ต้นเอาไปแต่ว่าไอ้หม้อน้ำเนี่ย ไม่ซ่อนก็ได้ แต่ว่าเราต้องประหยัดน้ำมันครับ อันนี้ผมไม่เอาล้อไปทำอะไรผมเอามาถ่าย ลืมไปว่ามันถ่ายได้เปล่าวะ เต็ม อัมบัตของผมอะ เคลื่อนยนต์เคลื่อนยนต์เคลื่อนยนต์ สายทันนี้เคลื่อนยนต์ต้องเอาไปไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10เคลื่อนยนต์ไม่ต้องเอาไป เอาไปสิ ผมพูดผิด เนี่ยแต่ถ้าเราเคลื่อนยนต์ไปใช้ผลเสียเวลามาก กว่าที่ฟุตทนจะได้ รูผลออดเลินซาน นิยายสันดอนไปได้ไหม ผลหน้าสำหรับเคลื่อนยนต์ไปไม่ได้ มันติด ฝาโซนจะให้ออดโซนซาน ถ้ามันนั่นนี้อยู่ ทำไมเขาตอบแบบนี้ เป็นสิ่งที่ธรรมดาวะ ว่าทำไมฮอตหลบเป็นแบบนี้ เสียตอนนี้ผลเสียเวลา เนี่ยห้าว่าผลเหตุว่าที่ไม่ยอมเปิดตัวให้ ดู อาทิถือว่าตอนนี้ผลกำลังรุมพิษอยู่ เพื่อนผลนะครับตัวที่ชื่อว่าอาทิ เดี๋ยวต้องมาว่าผลที่อยู่ที่ห้องเขาอยู่ห้องเดียวกับผล เดี๋ยวจะบอกว่า ทำไมไม่โดนฟิตนะ ฉันบอกฉันสั่งที่โดนตั้งแต่เมื่อวานละ ไม่ใช่หมายถึงวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาบอกว่าผลว่าฉันสั่งที่โดนตั้งแต่ วันนี้เมื่อวานนะ สว่างมากก็หมายถึงวันนี้ ครับ ผมขอไปก่อน เฮ้ยยู ผมเมามีสิ ครับผมจะพาไปอยู่ในเลย ทุกคนรู้ไหม ทำไมเสียงไม้มันอยู่เท่านั้นนี่ แต่อันนี้ความเยอะเท่าไหร่ ความเยอะเท่าไหร่ครับ ขอให้รู้ ความเร็ว คูณกันหน่อย ฉันจะไปหาเธอตลอด ไปยอดเธออยู่ที่ไหนฉันก็ไปหาเธอ เธออยู่ที่ไหน ฉันเอ้ยโอ้รถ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  รถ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  โอ้โห ทุกคน ดู แล้วทำไมมึงต้องเป็นแบบนี้ด้วยไม่รู้ เฮ้ย ปั๊บ ปั๊บ มันติดบั๊ก ทุกคนจำไว้นะครับ ถ้ารถฟันให้เอาประตูหลังขึ้น แต่ว่าสอนมันถนนก็สมาไป ท่านแม่นไป นี่เกิดขึ้น คือว่าผมต้องเอาอันนี้มาทำไง แต่ว่าถ้าทำอื่นอาจจะเปิดเลี้ยวได้เลยนะ เฮ้ย โอ้ย ทุกคน วันนี้ผมไปโรงเรียนโซ่ ครูโซ่ใจร้าย แล้วทีนี้สอนฟันเนี่ย สอนเราทีนี้ งั้นผมสอนละ พอน้ำบัสแล้ว แล้ววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สำหรับตัวนี้ บาย สัตว์ซันดีๆ สัตว์ซัน สัตว์ซันดีๆ นะครับ เดี๋ยวฟัน บ๊ายบาย